นะครับมาซ้ำซุ้มนี้นะ วันก่อนที่มันกัดไม่โดนอ่ะ ก็ได้ได้ตัวแรกไปแล้วตัวที่สองแล้วกัด น่าจะมีหลายตัวในซุ้มเนี่ย ปลานี้ก็แปลกอยู่ซุ้มน้อยๆ ซุ้มใหญ่ไม่ยอมมาอยู่ลองล็อกข้างก่อนนะ เช็คก่อน น้ำไหลนี่ว่า ลงเมื่อวานก็ไหลนี่ว่าลืมไป น้ำมันไหลลง ยัดซุ้มไปเลย ริมฝั่งนี่ ริมฝั่งริมฝั่งดูก่อน วันนี้เขาไล่กัดโหดมากเลยนะ ซุ้มเนี่ย ตัวที่สองอะ นั่นไง นั่นไงโดนเลย นั่นไงโดนเลย โดนเลย โดนเลยโอ้โหวิ่งดีด้วย ตุ้งเดียวรู้เรื่องเลยครับ ตัวไซส์ไหนวะหนักจังเลยวะ ต้องใส่กับเท่ากับเมื่อวาน ขึ้นมาเลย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  อุ้ยไซส์สวยกว่าเมื่อวาน ปลาชะโดครับ <laughs> ชะโด ไซส์ได้อยู่ <laughs> เนื้อจะลงก่อน ลงสำล้อเห็นพอดีแล้วนี่ปลาไซส์นี้ ผมขี่ไม้ตุ้มเลยไซส์นี้ครับ โอเคเดี๋ยวคิดว่าคีบก่อนนะ ปัดเหยื่อกระเด็นอีกแล้ว นี่ครับไซส์นี้ นี่ อุ้ยไซส์งามอยู่นี่ มันมันหนักจัง นี่ครับตัวเมื่อวานที่ได้ตัวเล็กกว่านี้นะตรงเนี้ย ตัวนี้มาไซส์โอเคเลยครับ ว้าว งามงามงามครับโอเคถ่ายรูปก่อน มาครับลองดู หลุมนี้จะมีตัวที่สามไหม ผมว่าไม่น่าจะมีนะเนี่ย น่าจะอยู่หลายตัวว่ะปลาตรงเนี้ย ไม่น่าอยู่แค่ตัวสองตัวหรอก บุ้ม เมื่อกี้มาดูดเลยนะ สายสวยอยู่
นั่นแหละตรงนู้นมีตัว นั่นตรงเรือไอ้ กองเรือนั่นนะ
นี่เหรอ
อ่า
มีตัวขึ้นอยู่เหรอ
นี่ตรงนั้นนั่งดูกัน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจัด <laughs> เอาตรงนี้ก่อน ไปครับ ไปตามคำบอกเล่าบอกเล่านะ ตรงนี้หนึ่งแต้มแล้วนะไซส์ก็สวยอยู่แล้ว ไม่เล็กหรอกนี่ดูดิ นะ ประมาณสองกว่า ไม่รู้ว่ากี่โลนะแต่แต่คือว่าประมาณเอานะ เป็นการประมาณเอาเฉยๆนะครับ ประมาณสองกว่าเลยนี่ ไปโอเค ก็ขอบคุณที่รับชมครับลองไปดูตรงที่เขาว่ามีตัวหรือเปล่า ก็ฝากกดไลค์แชร์นะครับไป